สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขณะนี้ผมอยู่ที่วงเวียนใหญ่เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร กำลังพาทุกท่านเดินทางไปสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนี กรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันครับ ข้างหลังผมเป็นวงเวียนใหญ่ ผมไปตรงนี้จะไปใช้ถนนเพชรเกษม ไปออก ถนนพุทธมณฑลสาย 1ตรงไปยังสถานีขนส่งสายใต้ใหม่เลยครับ อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ เราเดินทางกันไปเรื่อยๆเลยครับ ดูเส้นทางการเดินทางกันครับ ข้างหน้าเป็น แยกบางยี่ขันตรงไปท่าพระเลี้ยวซ้ายไปถนนวุฒากาศไปตลาดภูครับ เดี๋ยวเราตรงไป ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายไปวุฒากาศไปถนนเทิดไทย ตรงไปบางแคท่าพระไปถนนกาญจนาภิเษกตรงไปครับ แยกบางยี่เรือครับตรงนี้ไปวัดปากน้ำเลี้ยวซ้าย เป็นสะพานข้ามคลองบางกอกใหญ่ เข้าสู่ถนนเพชรเกษมหรือทางหลวงหมายเลข 4ครับมุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ไปข้างหน้าเป็นแยกท่าพระ ขวามือไปถนนจรัญสนิทวงศ์ซ้ายมือไปถนนรัชดาภิเษกไป ถนนพระราม 3ครับ เราขับตรงไปเดี๋ยวขึ้นสะพานลอยข้างหน้าข้ามแยกท่าพระ เข้าสู่ถนนเพชรเกษมเต็มตัวแล้วครับตอนนี้ ขวาขึ้นสะพานครับ ข้างหน้า แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาไปไฟฉายแยกไฟฉายเลี้ยวซ้ายไปแยกมไหสวรรค์เราตรงขึ้นสะพาน ที่เห็นข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้ารฟม.ท่าพระครับ ขวามือ ข้างล่างเป็นแยกท่าพระ เราขับตรงไปเรื่อยๆครับ สถานีรถไฟฟ้ารฟม.บางไผ่ครับสถานีบางไผ่ครับ ตรงนี้ ข้างหน้าด้านซ้ายมือโรงพยาบาลพญาไท3ข้างหน้าเป็นสัญญาณไฟเขียวไฟแดงครับซ้ายมือไปถนนรัชดาภิเษกตรงไปบางแคขวามือไปถนนบรมราชชนนีครับ เราขับตรงไป ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้ารฟม.บางหว้า ข้างหน้าด้านขวามือเป็นมหาวิทยาลัย สยามครับ ขวามือ มหาวิทยาลัยสยาม ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้ารฟม.เพชรเกษม 48 ข้างหน้าด้านซ้ายมือครับเป็นห้างสรรพสินค้าซีคอนบางแค เข้าห้าง ซีคอนบางแคเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เลยครับ อยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารฟม.ภาษีเจริญครับด้านซ้ายมือซีคอนบางแค ด้านขวาข้างบนเป็นสถานี รถไฟฟ้ารฟม.ภาษีเจริญ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาข้างหน้าครับเข้าถนนพุทธมณฑลสาย 1ครับเลี้ยวขวาข้างหน้า เป็นสัญญาณไฟกระพริบครับ รอรถ รถจอด เข้าสู่ถนนพุทธมณฑลสาย 1ครับมุ่งหน้าตรงไป ทางถนนบรมราชชนนี ตรงยาวเลยครับคราวนี้ไปจนถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ข้างหน้าขึ้นสะพานลอยข้ามถนนจรัญสนิทวงศ์ครับ ไปถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย 13 ต้องเบี่ยงออกซ้ายครับ เราขึ้นสะพานลอยข้ามไป ด้านขวามือเป็นวัดมะพร้าวเตี้ยครับ วัดมะพร้าวเตี้ย ไปถนนกาญจนาภิเษกหรือกลับรถครับเบี่ยงออกซ้ายตรงไปขึ้นสะพานลอยไปถนนบรมราชชนนีเราตรงไปขึ้นสะพานลอยครับ ข้างหน้าต้องดูดีๆครับเบี่ยงออกซ้ายเนี่ยเลนซ้ายนี่ไปถนนพานนกพุทธมณฑลสาย 4ครับ เราชิดขวาใช้2ช่องขวา ขึ้นสะพานลอยครับถนนด้านล่างเป็นถนนพานนกพุทธมณฑลสาย 4ครับ ซ้ายมือไปทางถนนพุทธมณฑลสาย 4ขวามือไปถนนพานนกเข้ากรุงเทพครับ สะพานข้ามคลองบางลิ่ม ข้างหน้าด้านซ้ายมือหมู่บ้านมหาไทย1ครับ ซ้ายมือ ด้านขวามือโรงเรียนโพธิสารเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ด้านขวามือครับโรงเรียนโพธิสาร ข้างหน้าครับเป็นถนนบรมราชชนนีข้ามไป ถนนสวนผักไปปิ่นเกล้าครับ เบี่ยงออกซ้ายไปนครชัยศรีไปเข้าสู่ถนนบรมราชชนนี ไปนครปฐมครับ ด้านซ้ายมือเป็นสายใต้เซ็นเตอร์ครับตอนเย็นมีของขายเยอะ เลี้ยวซ้ายครับ เข้าสู่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนี ข้างหน้าเป็นสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ สถานีขนส่ง ผู้โดยสารกรุงเทพครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเข้าไปเลยครับ เลี้ยวซ้าย สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ